สวัสดีครับ วันนี้ข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำก็จะเอาเรื่องราวข่าวคราวของหมอกระต่ายนั่นเองครับ ที่ถูกหนุ่มขี่บิ๊กไบค์ชนจนเสียชีวิตที่ทางม้าลายก็จะมาเปิดประวัติหมอกระต่ายจักษุแพทย์อนาคตไกลจบแพทย์เฉพาะทางถึงสองสาขานั่นเองครับ เพราะว่าวงการจักษุแพทย์สูญเสียครั้งสำคัญหมอกระต่ายถูกตำรวจคอฝขี่ดูคาติชนตอนข้ามทางม้าลาย เผยประวัติเรียนจบเฉพาะทางถึงสองสาขานั่นเองครับผม ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กรณีสิบตำรวจตรีนรวิทย์ บัวดกผบหมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการหนึ่งกองกำบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนกนหนึ่งบกอคผขี่บิ๊กไบค์ยี่ห้อดูคาติรุ่นมอนสเตอร์หมายเลขทะเบียน เก้าเก้าสี่สอง เชียงราย ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยากุล หรือหมอกระต่าย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจักษุวิทยา ภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขณะกำลังข้ามทางม้าลายจนเป็นเหตุให้หมอกระต่ายเสียชีวิตก่อนจะถึงวันเกิดของตัวเองในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ถึงนี้นี่เอง สำหรับประวัติ แพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นจักษุแพทย์เช่นเดียวกับคุณพ่อนายแพทย์อนิรุทธสุภวัฒน์จริยากุล ซึ่งมีลูกสาวสองคนเป็นจักษุแพทย์ตามรอยคุณพ่อทั้งหมด หลังจากหมอกระต่ายเรียนจบชั้นประถมก็ได้มาเรียนต่อที่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน และเรียนต่อที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีรุ่นที่ สี่สิบสอง ก่อนกลับไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลสระบุรีนั่นเอง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและรักในอาชีพแพทย์จึงไปเรียนต่อเฉพาะทางจักษุวิทยาที่ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางด้านจักษุวิทยาโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ก่อนจะต่อยอดจักษุวิทยาภูมิคุ้มกันอักเสบและก็ศึกษาต่อเฉพาะทางต่อยอดจอตาและวุ้นตาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นั่นเอง ล่าสุดหมอกระต่ายกำลังจะเข้ารับราชการที่โรงพยาบาลตำรวจแต่ต้องมาจบชีวิตด้วยวัยเพียง สามสิบสาม ปี ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ ยี่สิบสี่ มกราคมจะเป็นวันคล้ายวันเกิดเจ้าตัวอีกด้วย ด้าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจรู้เรื่องตากับตาปลอม โดยแพทย์หญิงอรวีณัฐนิติ วงศกุลจักษุแพทย์สาขาศัลยกรรมตกแต่งตกแต่งเสริมสร้างเบ้าตาและอวัยวะรอบดวงตาได้โพสต์ข้อความระบุว่า เรียนกันกี่ปีกว่าจะมาเป็นหมอตาอันนี้คือข้อมูลของประเทศไทยนะบ้านเราเรียนจบม หก แล้วเข้ามหาวิทยาลัยต่อ เรียนหมอหกปีจบแล้วต้องไปทำงานใช้ทุนก่อนอย่างน้อยสามปีค่อยได้เข้ามาเรียนเฉพาะทางหรือบางสาขาบางสถาบันให้ใช้ทุนหนึ่งปีก่อนมาเรียนเฉพาะทางในหกปีนั้นเรียนแผนกตาแค่ สองถึงสี่ สัปดาห์ขึ้นกับ ตาและสถาบันจึงไม่น่าแปลกที่หมอที่จบมาหกปีอาจจะไม่คุ้นชินกับการรักษาโรคทางตา เรียนจักษุวิทยาสามปีอันนี้ตอนเข้าแผนกใหม่ๆกันงงอย่างกับอยู่คนละโลกเนื่องจากศัพท์ใหม่ๆมากมายตัวย่ออย่างกับภาษามนุษย์ต่างดาวเต็มไปหมดตรวจวัดความดันโดยเครื่องมือที่ติดเครื่องตรวจเอาไป เตาะเตาะกระจกตาของคนไข้ซึ่งเป็นภาพที่คนไข้มักจะกลัวและเราก็ต้องแตะแบบไม่เหลือร่องรอยบาดเจ็บให้กระจกตากว่ากระจกตาได้ผ่านการฝึกฝึกฝนกันมาอย่างมากเรียนเฉพาะทางสาขาย่อยจักษุซึ่งทาง ตาเรามีสาขาย่อยถึงสิบสาขาแต่ละสาขาเรียนกันหลักสูตรในประเทศสาขาละ หนึ่งถึงสอง ปีและบางรายอาจไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอีก หนึ่งถึงสอง ปีจะเห็นได้ว่ากว่าจะผลิตหมอตาออกมาได้คนหนึ่งโดยเฉพาะหมอตาที่เป็นสาขาเฉพาะทางใช้เวลาและความยากในการผลิตมากมายนั่นเองอุบัติเหตุในครั้งนี้ก่อให้เกิดความเสียหายกับวงการจักษุและเป็นที่น่าเสียดายต่อคนไข้ที่ขาดหมอที่เก่งและดีๆมากไปอีกคนหนึ่งขอให้มีกระบวนการแก้ไขอย่าให้มีการบาดเจ็บเสียชีวิตเสียชีวิตเกิดขึ้นกับใครอีกรณรงค์ให้มีกฎหมายและแก้ไขป้องกันที่เข้มงวดมากกว่านี้ค่ะทางม้าลายควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนข้ามถนนรถควรหยุดหรือชะลอเมื่อเห็นคนข้ามทางม้าลายผู้ใดฝ่าฝ่าฝืนควรได้รับโทษที่เหมาะสมนั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณหมอกระต่ายที่ได้จากไปยังไงก็ต้องขอเสียแสดงความขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ